กลับมาก็ได้รับข่าวการเสียชีวิตของผู้ที่รักใคร่ชอบพอและคุ้นเคย แทบทุกคราวไป คราวนี้ก็เช่นเดียวกัน ผมก็ได้เรียนให้ทราบแล้วว่ากลับมาถึงก็ได้รับทราบ ข่าวการถึงแก่กรรมโดยอุบัติเหตุ ของอาจารย์อรวรรณ <coughs> ซึ่งเป็นภริยาของ คุณนิรุตศิริจรรยา ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ขับไปคนเดียวเวลาดึก ตีสาม แล้วก็ พลิกคว่ำ ไปชนต้นไม้ เสียชีวิตทันที เอาหมาไปเป็นเพื่อนตัวหนึ่ง หมานั้นไม่เป็นอะไรเลยครับ เพราะว่าตัวมันเล็ก แต่สำหรับ อาจารย์หมูนั้น พอผมได้ทราบข่าวก็แทบช็อก เพราะเราเพิ่งกลับจากไปเที่ยวเมืองแคนส์ ที่ออสเตรเลียกันมา เพียงสองเดือนเท่านั้นเอง ก็มาจากกันไปแล้ว โดยไม่คาดฝันกันมาก่อน นั่นก็รายหนึ่งแล้วนะครับ พอต่อมา เมื่อวานนี้ ก็ได้รับโทรศัพท์ จากพันตำรวจเอกเสถียรสินทุเสน ตมทกห้า แจ้งข่าวมาว่า โสรัตน์สุจริตกุล เพื่อนของเรา ซึ่งเป็นทั้งเพื่อนและเป็นทั้งญาติ เพราะว่า บรรพบุรุษของผมนั้น มีเลือดสุจริตกุลอยู่ด้วย โสรัตน์ก็เป็นเสมือน น้องชาย แล้วก็ เป็นเพื่อน ธรรมศาสตร์ด้วยกันด้วย เขาบ่นถึงผมอยู่ตลอดเวลา เขาป่วยด้วย โรคมะเร็งลำไส้ ลำไส้ใหญ่ นอนอยู่โรงพยาบาลเข้าใจว่าสมิติเวช ผ่าตัดแล้วครับแต่มันก็ลุกลามไป จนกระทั่งเหลือกำลังที่จะแก้ไข โสรัตน์ก็นอนเจ็บอยู่เป็นเวลานาน <coughs> เวลาคุณเสถียรไปเยี่ยมก็บอกว่า ไอ้สีไม่เห็นมันมาเลย ผมก็ติดธุระอยู่ตลอดเวลา ดูไปก็เหมือนคนใจดำ เพราะว่าโสรัตกับผมได้ นอกจากจะเป็น ญาติ ก็ยังเป็นเพื่อนที่ใกล้ชิด สนิทสนมกันมาตั้งแต่ เรียนหนังสือตั้งแต่เด็กๆละ จนกระทั่ง เขาเกษียณอายุราชการ ในตำแหน่งเลขาธิการกพ.แล้วก็เป็นวุฒิสมาชิก เขาได้ทำอะไรไว้ให้แก่บ้านเมืองมากทีเดียวล่ะครับ เป็นคนที่มือสะอาดเป็นอย่างยิ่ง คนหนึ่งในวงราชการไทยไม่มีการด่างพร้อย สมกับสกุล ที่ชื่อว่าสุจริตกุล ได้ข่าวเขาเสียชีวิตทั้งๆ ทที่เรารู้ว่าช้าหรือเร็วเท่านั้นจะได้ข่าวนี้ ก็อดที่จะใจหายไม่ได้ แล้วเราก็ไม่ได้ไปเยี่ยมจนแล้วจนรอด แต่คนที่ไปเยี่ยมโสรัตมาก็บอกว่าเห็นแล้วมันสมเพชว่ะ อยากให้เพื่อนจดจำ โสรัตในขณะที่ดีๆมากกว่าที่จะเห็นนอนแบบอยู่กับเตียง ซึ่งจะทำให้มันติดตาไป นานเหลือเกิน เขาได้รับพระราชทานน้ำอาบศพ เอ่อเมื่อวานนี้ ที่วัดเบญจมบพิตร เข้าใจว่าที่ศาลาสมเด็จ เอ่อ ศาลานั้นผมก็ไม่ค่อยคุ้นครับเพราะว่าวัดเบญจมบพิตรนี่ผมไม่คุ้นเท่าไหร่เห็นเขาบอกศาลาที่มี หอสมุด ปกิตติวันนั่นแหละ ตั้งศพ บำเพ็ญกุศลอยู่ที่นั่น ที่วัดเบญจมบพิตร ก็คงจะมีกำหนด เจ็ดวันนะครับ ส่วนอาจารย์หมูอาจารย์อรวรรณนั้นก็อยู่ที่ เข้าใจว่าวัดมกุฏ ผมยังไม่ได้ไปทั้งสองศพ เพราะว่า วันนี้ ผมก็ต้อง ไปงานที่เชียงใหม่ เป็นงานของการบินไทยด้วยนะครับยังไม่เสร็จก็ต้องขึ้นไปเชียงใหม่ แล้วจะกลับ ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ไปแต่เช้า นี่พอพูดเสร็จเนี่ยผมก็ ไปแล้วไปเชียงใหม่แล้วนะครับ ไปทีไรก็มีคนตายทุกทีไม่รู้เป็นยังไง คนบอกว่า ผมน่ะรู้จักคนมาก แล้วก็อยู่มานาน ตั้งเจ็ดสิบปีอย่างนี้ ก็ย่อมจะได้ข่าวผู้ซึ่ง รักใคร่คุ้นเคยชอบพอกัน จากไปเรื่อยๆทั้งๆที่เราบอกว่าอย่าแซงคิวกันเนอะ เด็กๆก็ยังแซงคิวกันไปเหลือเกินขนาดลูกของเพื่อนก็แซงคิวกันไปหลายต่อหลายราย เรื่องของความตายนี่ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจะตายเมื่อไหร่ ผมได้พูดเสมอพูดตลกตลกอะ บอกคนที่รู้วันตายและที่ตายของตัวนั่นน่ะ คือพระเอกลิเกครับ เพราะว่าโตโผเขาสั่งว่าเวลา เอ็งเล่นบทตายน่ะนะ เอ็งต้องเลือกที่ล้มลงตาย ในที่ที่ไม่ค่อย สกปรก เพราะว่าไอ้การซักเครื่องเนี่ยมันแพง เพราะฉะนั้นก็เลือกที่อย่าให้มันสกปรกให้มันสะอาดสะอาดสักหน่อยจะได้ เครื่องไม่หมองแล้วก็ใส่แล้วก็สง่างามร่ายรำแล้วก็เป็นที่จับตาจับใจต่อไป เพราะฉะนั้น พระเอกลิเก เวลาจะตายจะต้องรำหลายทีเซไปเซมาเซไปเซมาเช่นว่าโดนพระขันแทงเนี่ยอุ้ยกุมแผลรำอยู่นั่นแหละครับมองดูตรงไหนเฮ้ตรงไหนอีกฝุ่นก็ยังแยะเอาไปตรงนี้ก็แล้วกันว่าแล้วก็ค่อยๆทอดตัวลงไป แล้วก็ถึงบทตาย นั่นแหละครับ เป็นคนเดียวเท่านั้น ที่รู้เวลาตายและที่ตายของตัว ก็พูดตลกตลกกันไป แต่ส่วนใหญ่แล้วทั้งหมดนี้ทั้งโลกสัจธรรม เรื่องของความตายนี้ก็คือเราไม่รู้ เวลาตาย วันไหน แล้วที่ตายที่ไหน ถึงเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุไงครับถูกต้องเลย มีเหตุที่จะต้องให้อุบัติขึ้นมาอย่างนี้เหมือนกัน ไอ้เจ็บไข้ได้ป่วยน่ะก็ไปอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเยียวยา จนสุดความสามารถแล้วไม่เป็นผลสำเร็จ ก็จะจำเป็นจะต้อง จากไป แต่อุบัติเหตุนี่สิครับ มันเกิดด้วยเหตุอันเป็นที่บังเอิญเหลือเกิน สมมุติว่า เราช้าไปสักนิดหนึ่ง อย่างเช่น อาจารย์ อรวรรณ แทนที่จะไปตีสาม ก็ไปซะตอนเช้า มันก็คลาดแคล้วกันไป หลายต่อหลายแห่ง อย่างวันก่อนเนี่ย ลูกชายของ ผู้บริหาร ของโรงแรม Traveler ถ้าขึ้นไปหาแม่ไปเอากุญแจ รถที่แม่ แทนที่จะใช้กุญแจสำรองของตัวเอง ก็จะไม่มาโดนยิง โดยยิงผิดตัว ที่นักหนังสือพิมพ์ คุณนพคุณ เขาไม่ฟังอีราค่าอีรมคงจะเมาหมัด ยิงใหญ่เลย ทั้งๆทที่คนที่เป็นคู่กรณีเนี่ยรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันเลย ก็เขาออกมาจาก Traveler เนี่ย เห็น เกิดเหตุคนมุงดูกัน แล้วก็มีประตูรถเปิดอยู่ ก็นึกว่า เรียบร้อยไปแล้วก็เดินไปปิดประตูรถ เท่านั้นเองล่ะครับพอกลับมาถึงรถของตัวเองจะสตาร์ทออก ก็ มากระหน่ำยิงเอาตูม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  เวลานี้ก็ยังผ่าตัดเอากระสุนออก ไม่ได้สองแห่ง คืออันที่ไปตุงที่เส้นเลือดใหญ่ที่เข้าไปเลี้ยงหัวใจ กับที่ไขสันหลัง โชคดีนะครับที่เป็นปืนจุดสองสอง ที่ไม่ใช่เป็น ประเภทที่คว้านลำกล้อง แล้วทะลุทะลวงได้มากอันนี้เป็นปืนจุดสองสองธรรมดา แรงขับมันก็เลยน้อยหน่อย แต่อย่างไรมันก็เป็นปืนครับถ้าถูกที่สำคัญเข้ามันก็ ตายไปได้เหมือนกัน ไอ้เรื่องปืนผาหน้าไม้นี่ก็เหมือนกัน ผมว่า เอาไปห่างๆตัวซะดีกว่าอย่าเอามาอยู่ใกล้ตัวเลย ดูแล้วมันก็ มันเกิดความไม่สบายใจ นั่นก็เป็นเรื่องของ โลกครับ เรื่องของความตายก็เจออย่างนี้ก็ขอเรียนมายัง ผู้ที่รู้จักคุ้นเคย คุณโสรัตน์สุจริตกุล อดีตเลขาธิการกพ.ได้ทราบทั่วกัน ว่าตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดเบญจนะครับ ที่ศาลาซึ่งเป็น หอสมุดปกิติวันนั่นเอง วัดเบญจมบพิตรครับ เอาละครับมาว่ากันถึงเรื่อง เอ่อปากเรื่องท้องเรื่องกิน อะไรให้มันชื่น ช่วยกันดีกว่า เมื่อวานนี้ผมพูดค้างไว้ ถึงว่า อาหารก็ มีให้เลือกหลายต่อหลายอย่าง อย่างอาหารไทยเนี่ยก็มีเยอะแยะเลยนะครับ จะมีประเภทข้าวแกง ประเภทภัตตาคาร ผมก็ไปมาแล้ว ทั้งหนาวๆเนี่ยเราก็ไป ได้ซดแกงอุ่นๆร้อนๆเหงื่อมันก็ซึมแม่ดีจัง วันนี้ก็จะมาว่ากันเรื่องอาหารจีน อาหารจีนที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ย เขามีชื่อเสียงว่าเป็นจีนจริงๆมานานแล้ว ตั้งแต่เมื่อสมัยสงครามโลกสงบลงใหม่ๆ อัมสเตอร์ดัมนั้น ถึงจะเป็นประเทศเล็ก แต่ก็เป็นประเทศมหาอำนาจ ที่สามารถ มีเมืองขึ้น เป็น ประเทศอินโดนีเซียทั้ง ประเทศ รวมทั้งหมู่เกาะต่างๆไม่รู้ตะกี่ร้อยกี่พันเกาะ อยู่ในปกครอง ของ ฮอลแลนด์ หรือดัตช์ ถ้าท่าน ได้ยิน ชื่อของบริษัท Dutch East India ท่านคงจะนึกออกว่า เมื่อสมัยราวๆแผ่นดิน สมเด็จ พระนารายณ์มหาราช กี่ร้อยปีมาแล้วผมก็นับไม่ถูกแล้วครับ เอาในสมัยอยุธยานั่นก็แล้วกัน ก่อนหน้าแผ่นดินนั้นอีก ชาวดัตช์ ได้เดินเรือ อ้อมแหลมกูดโฮป มาทางตะวันออกไกล แล้วก็ ไปไกลจนกระทั่งถึงอินเดีย ก็ได้ตั้งถิ่นฐาน ขึ้นที่ อินเดีย โดยตั้งเป็นบริษัทค้าขายเรียกว่าบริษัท Dutch East India แล้วที่แหลมกูดโฮปนั่นก็เหมือนกัน พวกดัตช์ได้อพยพผู้คน จากประเทศในยุโรปของตัวเอง มาขึ้นฝั่งที่แหลมกูดโฮป แล้วก็มาบุกเบิก ทำไร่ไถนาปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร เพื่อจะส่งให้แก่เมืองแม่ในยุโรป เรียกว่า เป็น ฟาร์มใหญ่ ทางดินแดนแถบนี้ ชาวดัตช์นี้เป็นฝรั่งพวกแรก ที่ขึ้นที่แหลมกูดโฮป ก่อนหน้าพวกฝรั่งเศส ที่มีข้อพิพาทกับโป๊ป อพยพมาอยู่ หลังดัตช์ถึงสามสิบกว่าปี พวกดัตช์โบราณนี้ เรียกกันว่าพวกบัว บัวนี่เข้าใจว่าเป็นคำภาษาดัตช์โบราณ แปลว่า เกษตรกร ในตอนหลัง อังกฤษ ขึ้นฝั่งที่กูดโฮป หลังเป็นเวลาตั้งร้อยปี แต่อังกฤษนั้นเขาขึ้นไม่ขึ้นเปล่าครับ ไม่ขึ้นไปหักร้างถางพงทำมาหากิน แต่เขาขึ้นไปพร้อมกับกำลังทหาร พอขึ้นไปก็ใช้กำลังเข้ายึดที่โน่นยึดที่นี่ยึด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 ไป ทีแรกก็ยึดในที่ซึ่ง เป็นของคนพื้นเมือง ยึดเหมืองทำเหมือง ทอง ทำเหมืองถ่านหิน เหมืองทองแดงอะไรแต่อะไรหลายต่อหลายอย่าง เหมืองเพชรก็ทำ อะไรที่เป็นของดีๆอยู่นะยึดแล้วเอาไปทำเองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไปหมด ต่อมาก็ ไปยึดเอา ที่ดินของพวกบัว พวกดัตช์นี่ครับ ก็เลยเกิดสงครามกันขึ้น สงครามนั้นเรียกว่าสงครามบัว เซอร์วินสตันเชอร์ชิล รัฐบุรุษของอังกฤษ จบจากแซนเฮิร์สต์ใหม่ๆ เป็นร้อยตรี ยังไปสงครามบัว ที่แอฟริกาใต้ ก็เป็นเวลาแค่ ร้อยกว่าปีนี่เอง ที่เกิดพิพาทกัน และในที่สุด พวกบัวหรือพวกดัตช์ ก็ต้องยอมสยบให้แก่กำลังของอังกฤษ และอังกฤษก็ได้ปกครองแอฟริกาใต้มาเรื่อยเลยทีเดียว จนกระทั่ง ได้รับเอกราช จนทุกวันนี้ นั่นก็เป็นเรื่องของดัตช์ ซึ่งเป็นนักเดินเรือที่เก่งกล้าสามารถที่สุด แล้วก็สามารถที่จะใช้กำลัง ปกครอง หมู่เกาะชวาทั้งหมู่เกาะ ได้เป็นผลสำเร็จ จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่สอง สงบลง ทางชวานั้นก็ได้ลุกฮือกันขึ้น แล้วก็เรียกร้องเอกราช ที่เป็นคำภาษามาลายูว่าเมอร์เดกา ก็เกิดการสู้รบกัน ในที่สุด ทางฝ่ายดัตช์ หรือฮอลแลนด์ ก็ยินยอม ให้ ชวานั้น เป็นเอกราช ก็ตั้ง บ้านเมืองขึ้นมาใหม่ชื่อใหม่ชื่อว่า ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมีประธานาธิบดีคนแรกก็คือ ซูการโน ชื่อคล้ายๆกันนะครับ ท่านประธานาธิบดีทุกวันนี้ท่านเป็นนายทหารมาเก่าชื่อซูฮาร์โต แต่ท่านซูการโนนั้นพวก บรรดา มุสลิมทั้งหลายเรียกว่าบุงหรือบังหมายความว่าพี่ใหญ่ บุงซูการโน นะฮะนั่นแหละ ดัตช์นั้น ด้วยความที่มีเมืองขึ้นเป็นตะวันออกไกลซึ่งเขาถือว่า เป็นเกาะแห่งเครื่องเทศ เป็น Spice Island พวกพริกไทยพวกอะไรต่างๆนานานี่ ก็จะต้อง ส่งเข้าไปเป็นสินค้าที่ ยุโรป ดักตวงเงินทอง ด้วยการค้าขายเนี่ย ร่ำรวยมหาศาล จนกล่าวกันว่า ราชวงศ์โอเรนจ์ ของฮอลแลนด์เนี่ยนะครับ เป็นราชวงศ์ที่มีทรัพย์สมบัติมาก เรียกว่า พอๆกับ ราชวงศ์วินเซอร์ของอังกฤษ ไม่ต้องดูอื่นดูไกล ดูบริษัทเชลก็แล้วกัน บริษัทเชลนี่ชื่อ Royal Dutch Shell นะครับ มีสำนักงานใหญ่ อยู่ที่ ฮอลแลนด์ครับ Royal Dutch Shell รวมกันแล้วก็เรียกสั้นๆบริษัทเชลแต่ที่จริงเต็มภาคภูมิต้องเรียกว่า Royal Dutch Shell น้ำมันนี่ เขามี บ่อน้ำมันมากมายจะเหลือเกิน ก็ทำให้ประเทศของเขานี่ ก็รุ่มรวย เมื่อตอนสงครามโลกครั้งที่สอง โดนเยอรมันบุกแล้วก็เข้ายึดครอง เพราะว่าพรมแดนมันอยู่ติดกันเลยทีเดียวครับ นี่ผมเล่าถึงภูมิประเทศให้ฟัง ก็เพื่อจะโยงเข้ามา ว่าที่ฮอลแลนด์นั้นน่ะโดยเฉพาะอัมสเตอร์ดัม เป็นที่ซึ่งมีสินค้าทางตะวันออก ไม่ว่า จีนจามสยามพม่า มีขายตั้งแต่โบราณโบราณมาแล้วครับเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกประหลาด ที่อาหารจีนที่นี่จะอร่อย เป็นที่หนึ่ง ในยุโรป